สวัสดีพี่เข้มเข้าครัว พอเราโตขึ้นเราก็จะเป็นคนมีค่ามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำมันรถนะน้องนะ รอบตัวเราก็มีค่าทั้งเพ เพราะฉะนั้นแล้วไม่เลือกงานไม่ยากจน พี่เข้มก็มารับเป็นแม่ครัวแกงงานกันแล้วนะน้องนะ เจ้าภาพก็รีเควสกันมาว่าอยากจะได้ต้มปลาหมึกยัดไส้ ระดับพี่เข้มมาทำแกงงานทั้งทีเถอะ ฉันก็ต้องเตรียมตัว แล้วก็ขั้นตอนทุกขั้นตอนคือใส่ใจมากๆ ขั้นตอนการหมักหมูก็ไม่ชอบใช้หมูแดงเหลือ หมูปรุงสำเร็จแล้ว เราก็จะใช้หมูสับนะน้องนะ แล้วก็วิธีการยัดอาหารจำนวนมากเลี้ยงรับรองแขกนะน้องนะ เราจะใส่ในหลอดบีบครีมแบบนี้ แล้วก็ยัดไส้บีบลงไปในตัวหมึกนะน้องนะ แล้วก็จะใช้วิธีการนึ่งนะน้องนะ เพราะว่าถ้าเราเอาตัวปลาหมึกไปใส่ในน้ำซุป มันจะทำให้น้ำมันคาว แล้วก็น้ำซุปเราไม่ใส นี่คือเคล็ดไม่ลับ แล้วก็เป็นสูตรการทำอาหารจำนวนมากนะน้องนะ เราก็จะได้ปลาหมึกสวยๆ แบบนี้ แต่ระดับคุณท้าวเข้มอีมาทำต้มจืดปลาหมึกธรรมดาไม่ได้นะน้องนะ ก็ต้องแกะสลัก ไม่ว่าจะเป็นหัวไชเท้าแล้วแครอทดอกกุหลาบต้องมีนะน้องนะ แกะให้สวยงามก็เอาไปต้ม ต้มให้ผักเราสุกเรากำลังดีนะน้องนะ เราก็จะใส่หมูปั่นก่อน บอกเลยว่าทุกขั้นตอนใส่ใจมากๆ แล้ววิธีการนึ่งปลาหมึกพันนี้มันจะง่ายเวลาจัดเสิร์ฟ ไม่ว่าจะรับแขกบ้านแขกเมืองเลี้ยงพระขึ้นบ้านใหม่ เอาวิธีนี้ไปใช้ ว่าสวยงาม ว่าน่ากิน แล้วที่สำคัญไม่คาว ผักก็น่ากินสวยนะน้องนะ พอเราประดับไปเสร็จแล้ว เราก็จะใส่ดอกไม้ที่เราแกะสลัก แล้วก็ราดด้วยน้ำซุปร้อนๆ บอกเลยว่าทั้งหรอยทั้งสวยนะน้องนะ